สวัสดีค่ะทุกคน เมนูเห็ดอีกแล้วนะคะวันนี้กินจนน่าจะเป็นเห็ดอยู่แล้ว แต่ก็มีเมนูอื่นด้วยนะที่ไม่ใส่เห็ดเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแกงเห็ดกันก่อนนะคะ พี่มิกโขลกเอ่อ ข้าวคั่วให้ เดี๋ยวเอาพริกแกงไปผัดให้หอมเนาะ ผัดพริกแกงสุกหอมแล้วก็ใส่กะทิที่เหลือลงไป เติมน้ำซุปไก่ลงไป น้ำซุปไก่อันเนี้ยต้มจากกระดูก ที่เลาะออกมานะคะ ที่เนื้อใช้ทำเอ่อทำลาบเนาะ เดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไป น้ำกำลังดีเลยนะ เดี๋ยวน้ำเห็ดมันก็จะออกมาด้วย แล้วนี่เป็นเห็ดผึ้งขาลายใส่ลงไปด้วย เห็นไหมมันดำต้มเอาไว้นะ แล้วก็ใส่หมูย่างของเราลงไป เดือดแล้วนะคะ โรยใบมะกรูดลงไป แล้วก็พริก เพราะว่าพริกแกงที่เขาทำขายมันไม่ค่อยเผ็ดเนาะ แกงเห็ดสุกแล้วนะคะ จะมาทำลาบไก่ น้ำตาล น้ำปลา พริกป่น พริกป่นนี่เผ็ดมากนะ สีไม่จัดแต่ว่าเผ็ดจี๊ด ใส่แต่น้อย ข้าวคั่ว หัวหอมกับต้นหอม สะระแหน่ ใบใหญ่มากเลยนะ ไม่ใช่มะกรูดนะคะ สะระแหน่นะ เคยมีคุณผู้ชมเข้าใจผิดนะ คลิปยำปลากระป๋อง เขาบอกว่ากุ๊กไก่ทำไมใส่ใบมะกรูดลงไปทั้งใบโดยไม่หั่น งงมากเลยใส่ตอนไหนวะใบมะกรูด <laughs> เลยไปย้อนคลิปดู เอ๊ะ มันน่าจะเป็นเพราะสะระแหน่เนาะ ก็อาจจะไม่ได้ฟังอะไรอย่างเงี้ย มื้ออร่อยของพวกเราพร้อมแล้ว ลาบไก่สีจืดแต่เผ็ดจี๊ดเลยนะ เอ้ย ใครวะ <laughs> เออ อะไรคะลูก
Ma Maurizio l'ha fatto?
Sì sì non ho dimenticato amore. <laughs> พี่มิกถามข้าวหุงหรือยัง
Ma siamo mai.
Sul tavolo il riso. อันนี้เป็นผักจากสวนของเรา อันนี้ซื้อมานะคะ ปีนี้จะปลูกซะหน่อยปลูกไม่ทัน โรยเมล็ดไม่ทันเดี๋ยวไว้ปีหน้า แล้วก็แกงเห็ดหมูย่างนะคะ ที่คุณผู้ชมแนะนำมาขอบคุณมากๆเลย กุ๊กไก่ลองแกงดู ชิมแล้วอร่อยด้วย อะไรอ่ะอันหนูจะกินด้วยเหรอลูก ฮะ <laughs> ไอหมาน้อยลูกแม่ <laughs> ไอลูกสาวตัวน้อย มื้อเย็นของหนูเหมือนกันใช่ไหมคะลูก ฮะ Vero Vero บอนนี่
Ma te vuoi questo cucchiaio, amore?
No no
Allora lo piglio io il cucchiaio via e questo lo metto via, tanto è
Sì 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 โอเค
Vieni.
Ah, questa di Sherry.
Ah, eccolo qui, vai.
Bonnie ha mangiato così poco alla volta.
Eh, quello lì qua.
Guarda, puliscilo te, vai, Gino.
Butta via tutto nella ciotola, vicino.
กินลำบากดีแท้ แต่ก็ชอบกินกันตรงนี้นะ
Io mangio, eh.
เซพี่มิกหิวมากแล้วอะตายข้าวเต็มเลยอะใช้ช้อนนี้ตักข้าว
Appetito.
แกงเห็ดอร่อย
Buono. Mm, questo è buono.
ลาบไก่ก็อร่อยใช่ไหม
Mm. Che buono.
กินกันสองคนไม่เป็นไรหรอกเนาะเรา <laughs> ไม่ต้องใช้ช้อนกลางหรอก เพราะน้ำหวานเขาจะไปกินบนโต๊ะอืม Piccante giusto.
Mm. Buono.
พริกขี้หนูอิตาเลียนเผ็ดนะ เผ็ดมากเลยพันเนี้ย
Questo che è invece? Che è questo qui?
Fungo.
Questo fungo?
Mm, non prendi il peperoncino, amore, è troppo piccante, dammi.
No, no.
ช่วงนี้พี่มิกกินเผ็ดไม่ค่อยได้ต้องงดบ้าง
Ma solo funghi?
È maiale alla griglia. อืม
Mm, va bene. Mm, buono.
อร่อยใช่ไหมเห็นไหม
Mm, oh,
อืม
buono.
เมื่อก่อนไม่มีใครชอบกินเท่าไหร่ พี่ก็กินนานๆที พักหลังน้ำหวานชอบ เลยคิดจะปลูก เดี๋ยวปีหน้า เนาะ prossimo anno
Su me fa.
อืม ซื้อเมล็ดมาแล้วด้วยนะ แต่ว่าช้าเกินไป ต้องโรยเมล็ดก่อน ไม่งั้นมันหนาวเนาะ มันงอกไม่ทัน น้ำซุปไก่ที่ต้มไว้ทำกับข้าวนะ กุ๊กไก่ไม่ได้ใส่แค่กระดูกไก่นะ มีกระดูกหมูจากที่เอาไปย่างลงไปด้วยนะ น้ำซุปกลมกล่อมมาก อร่อย ไม่เคยคิดถึงเมนูนี้เลยนะเนี่ย ต้องขอบคุณคุณผู้ชมเนาะ ช่วยกันแนะนำเมนูเข้ามา อ๋อแมงวัน เมนูไหนที่กุ๊กไก่เห็นว่า พวกเราชอบแน่ๆก็ลองทำนะคะ อย่างอันเนี้ยแกงกะทิแกงพริกแกงเขาเรียกอะไรนะ แกงคั่ว ชอบกันอยู่แล้ว ไว้ไม่ได้ความไปเกลือเลย
Mm.
พี่มิกบอกตอนแรกไม่กินนะ
Mm?
เนี่ย prima hai detto io non voglio funghi
No, ma fatti così però sono buoni.
ma sono buono เห็นไหม
Sì. Voglio perché se ne è mangiati
เฮ้
troppi.
พี่มิกบอกฉันชิมแค่นั้น แต่มันอร่อยจริงนะ ยิ่งเห็ดเนาะ มันหวานด้วยอะ ลงไปผสมกับน้ำแกง เบื่อแมงวันมากเลย พี่มิกกินขนมปังต่อแล้วเนี่ย อ่ะ วางได้ที่รัก
Eh, cioè, c'ho anche la salciccina fresca io.
เนาะ
Come no? <laughs> Eh, invece sì,
Troppo
che troppo. <laughs>
Vuole vuoi vuole mettere il miele ใช่ไหม
Ah, ah, eh, ci sta anche bene il miele.
น้ำหวานชอบกินชีสราดน้ำผึ้ง
Eh, sto pecorino sardo io è buono. Lo mangiate, sì.
No, troppo per me.
È fino, eh.
Io voglio meno, meno di metà.
Perché?
Così. Sì, sì, vai.
Così? Eh? Eh? Così?
Sì, vai, ok. ชีสเนี่ ยชาวอิตาเลียนนิยมกินปิดท้ายมื้อเพื่อล้างปาก
Allora, tutti qui. Vai. Lo vuoi ancora?
ชีสนมแกะ
Eh, c'è. Se tu lo vuoi.
อร่อยมาก
Ah, vabbè, come tu vuoi. Se tu lo vuoi, tanto è qui. Buono, eh?
อืมอร่อย
Mm? Più buono davvero. È un bel formaggio.
ชอบเอาไปอมๆไว้
È un bel formaggio.
เอาลิ้นดุนๆมันค่อยๆละลายในปากอร่อยมาก เป็นชีสนมแกะที่มาจากเกาะซาร์เดเนียทางใต้ของอิตาลีใช่ไหม
Sì, sta bene. La salsiccina fresca la mangio, eh, però. Eh, non posso resistere.
ไอ้อ้วน
Non posso resistere. È fresca, è una salsiccina. Mmm. Mm. Oh. Mm.